ยังไม่จบครับคลิปนี้ มาเก็บภาพสวยๆครับ มาเก็บภาพสวยๆครับเนี่ย บรรยากาศครับ มาเก็บภาพสวยๆนะ มาเก็บภาพสวยๆครับประจำรถครับผม โอ้โห มาตรฐานกับทีมงาน กำลังเก็บภาพครับ
จำรถอยู่บ่ประจำรถอยู่
นี่มันทางมาไทยนะ ผู้สาวเด้ไม่ออกโอ้ไม่ที่
ขอเยี่ยมนะขอเยี่ยมนะ คนน่ะเอกก็น่า
กูไม่เพียง
ครับเก็บภาพเรียบร้อยครับ มาดูทีมงานครับ นี่คือสายหมกนะครับ สายหมก หมกหน่อไม้ครับ <laughs> หัวหน้าสาวช่างกูดครับบอลลันเซอร์ครับแฟนพันธุ์แท้ นี่คืออบตป้อครับนี่ช่างมือครับ ช่างใหญ่ครับ จากสำนักเจปุยจัดให้ครับ
ที่เปิด
ไม่ต้องสืบ นี่คือตากล้องจากเกาหลีครับ
แอดมิน
เสียดายครับแอดมินไม่ได้มาวันนี้ทริปสองทีมากันเจ็ดลำครับ ใครสนใจเข้าร่วมกลุ่ม ก็
รักษาขูได้เลยดิ
ทักมาได้ครับ
เดี๋ยวผมก็ซ้อมดอก
ทูทีสุมเศร้าครับผม จังหวัดอุดรธานีสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ